ไอ้ป้อมมันจะมีโล่แต่มันไม่ตี
ทำนองนั้นเลย
แมงสาบนะ โอ้เอาอีกละ
อืมดูดอีกแก
ไปไปไป
โอเค ไหนดูดิ พี่ไม่อยู่ดูดิมันจะเป็นกันยังไงวะ ไม่ได้มาดูซ้อมหลายวันเลยนะ เอาแม่งจริงนะโชว์แม่งหน่อย
ป่านิดนึงป่านิดนึง
ไอ้เวทมันได้นะเว้ยเวทมันได้นะเว้ยเข้าเลนมันได้ปะเดี๋ยวพี่เคลียร์แล้วไปเลย
เมีย
ไอ้
อ่า
พี่เอิญไฟฟ้าหน่อย กลัวมันเข้า เข้าแดงแม่ง
ไม่ไม่ไปตีตีแดงมันตีมันก่อน เดี๋ยวบ้ามาแล้ว
สามตัวสามตัว อืม คีล่ามาละ
ออกนะออกนะออกนะ
คีราเจ็บคีราเจ็บ
คิดครึ่งหลอดนะ
ไปเข้าบูมันได้ปะเดี๋ยวนี้ไป
มันเอาไปแล้วพี่มันเอาไปแล้ว
ตีไปแล้วนี่เปรียบแล้ว
อ๋ออ๋อ อ๋อมันจบบนเหรอ
มามามาแค่เดียว
ใช่ที่ล่างไม่ เออ เอลสูเจ็บ
สามสามตรงป่าป่าแดงตัว
ไปอยู่พี่
พี่เติมอยู่นะพี่เติมอยู่
ต่อป่ามาค่อยมันก็เล็ก
ระวัง ด้วยเดียว
ไอ้ ป่ามันโยกล่าง ไอ้มีแท็บนะตรง
ยึดแท็บหน่อย
กำลังขึ้นไปนะ
แล้วมันเจ็บนะครึ่งหลอด
มันเจ็บหมดเลยด้วยข้างบนอ่ะ
ไม่หาจับได้นะ
คีล่าโผล่ล่าง
ได้เลย
ได้นะ
มีอีกบ้านนะมีอีกบ้านนะ
เจ็บ นะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเขาเล่น
แบบ
นี่มังกรมังกรเล็กนะมังกรเล็ก
มังกรเล็กมังกรเล็ก
โอเคไอ
รอไปก็ได้รอไปก็ได้ เลี้ยวเลี้ยวมังกรเล็กไป
เราไป
เราต้องรีบออกก่อน
เปิดดาร์กเลยก็ได้นะ
อืมเปิดดังเลย
เฮ้ยคีล่ามา
ที่เราที่เรามา ที่เราซอย
เฮ้ยพี่จะสี่แล้วขออีกนิดนึง
เฮ้ยคีล่าไม่มีฟ้านะ
พี่สี่แล้วพี่สี่แล้ว
นัดคีล่าไม่มีฟ้านะ
กัน เอลิ
เฮ้ยดูพี่หน่อยได้ปะพี่ถ่ายไอเน็ตพี่ถ่ายไอเน็ตดู
ฟ้ามันคือ
เอลิเอลิ
หน่อยดูหน่อย
กีฬากีฬา
ผมตีอยู่ตรงนี้
พี่ถ่ายสาม
โดนไม่โดน ไม่โดน
อ่า
ผมไม่ได้ไปนะพี่ผม
หลังโดน
พี่ออกได้น้องหรือเปล่าไม่ได้วะ
เอลิเอลิเอลิ
เกี่ยวได้เกี่ยวได้ ได้ไหมนะ
มันมีจับนะ
คอยเล่นนะ
ต้องต้องไปรวมกันนะไม่ได้แย่
อืม ไม่เมื่อกี้พี่ไปคัดข้างหลังให้สามเลย ได้อยู่
เนี่ย อันไหนเขายังไม่กลับนะ
ไม่ไม่เดี๋ยว
เดี๋ยวกลับนะผมกลับนะใครได้ดาวเมื่อกี้เอาอ่ะ
เรายังไม่ได้ออบเจกต์เลย
ยังยัง
ได้
คีล่าทัมมิ่งฟ้านะ แดงมันก็ขึ้นนะ
บนบนบน
อยู่บนหน้าบน
เอ้ยฟ้าได้ฟ้าได้
มาได้มาได้
ให้เข้าฟาร์มมันได้ปะ
เข้าเลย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 
ฟ้าลีฟ้าลีฟ้าลี
ก็ได้นะ
ดึงฟ้าให้อยู่
กำลังไปนะ
มามา คีร่ามน่าจะอันติมาแล้ว
ตีตีตีไปเลยตีตีไปเลย
ถ่ายเก็บเอ้ยไปแล้วไปแล้ว
มันหายหมดนะ
ขึ้นมา
มันมันมันน่าเปิดก่อนก่อนอยู่นะ
ได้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 
คีร่าอันติหมดอุ้ยอุ้ย เกือบเด้งอันติแล้วเมื่อกี้เออ
โอ้ยเนี่ยโดนจับ
ไม่มีทำไมนะ
เฮียอะไรกูวะเนี่ยโอ้ยโทษเลย
ผมเอง
ทำไมวะเอฟสูตรเจ็บนะ
โอเคพี่มันน่าโอเค
โทษเลยว่ะ
เปิดนะเปิด
เออผมเอนตินะ เดี๋ยวไปดึงฟ้านะเดี๋ยวดึงฟ้าให้
ที่กลางไปเลย
เดี๋ยวพี่เคลียร์แล้วหาเติมไปก่อนแม่งไม่เล่นในเลนละ
ไอ้เหี้ย มามาเล่นแถวกลางอะไรเนี่ย
ผมครึ่งหลอด
อ่าไล่กระทืบได้นะ
หาเติมตรงกลางดีกว่านัดนัด
เอ้ยมันอยู่บวกบวกบวก
อืม
แอลลี่แอลลี่ติดแค่ล่างนะพี่แอลลี่ติดแค่ล่างนะ
ล็อกซี่ล็อกซี่
ด้านตีหมดแล้วนะ
ไม่จับไม่จับ
ไอ้ล็อกซี่จับโดน
พี่มาอยู่นะ
ผม
เจ็บนะเจ็บนะ
แดงมันตีไปยัง
เล่นเล่นอยู่
สับผักสับผัก
แป๊บนึง
มันกลับทามมิ่งแล้วนะ
เปิดเดี๋ยว
โอเค ไอ้เว็บนี้ผมรีนะ
โอเคงั้นกลับทางอีกเหมือนเดิมแหละ
แดงเกิดแนวแนวเกิด
แต่มันขึ้นนะ
บนสามเลยนะ
บนสามบนสามเอ้ยเบลนี่พี่มีอันติพี่มีอันติ
ก็ปั๊มไปแล้ว อ่า
อืม
มีฟิก
น่าจะไปน่าจะ
รอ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 
ได้นะได้นะ ไผ่เอลสูมา
อาคิวเล็กได้
มันจับแล้วมันระวังมันจับมันไม่มีจับ
ก้าตีเลสอยู่ก้าตีเลสอยู่
ไปอยู่ไปอยู่มีอันติ
เข้าได้นะ
นะไปเหรอ
ไอ้
มันสี่
ไอแล
เว็บนี้ห้านาทีนะ
นะมันสี่นะ
นั่นอยู่ผมนะ
ไปอยู่
กระชากบู
เอ็นเอ็นติเอ็นเอ็นติ
ล่าได้
เฮียพี่ตกเครื่อง
จับไม่โดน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 
ไอ้ลิไอ้ลิติด
พี่รอถ่ายให้
คีบบนมีคีบบน
ด้านข้างอยู่ด้านข้าง
เฮ้ยพี่ถ่ายคีร่าดูหน่อย
มีอันตินะมีบ้าน
ไม่ได้วะไม่ได้วะค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
แต่อันนี้มาอันนี้มา
ผมได้นะห้านาทีแล้ว
ไอ้
เฮ้ยได้ได้นะเว้ยได้ได้นะเว้ยมาดิ
เฮ้ยเอาผมมี
เอ้ยผมไม่อยู่นะผมไม่อยู่นะ
อือหือ
อื้อหือ
เฮีย พลาดว่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่ผมกลับบ้านได้เลย
เอาวะ
เอาปะ มันกลับ
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเอาใหม่ เริ่มรวนแล้ว
เอ้ยไปล่าง
เริ่มแล้วอันนี้
รอผม
ไปล่างไปล่าง
อาการออก ในการนั้นในการนั้น
อันไหนอันไหนเขาอยู่กลางนะ
ฟ้ามันขึ้นนะ
อันไหนอันไหนขึ้นบน ล่างสอง
กันไม่ทัน แต่น่าจะเทกันอยู่
ใช่ปะ
พี่พี่ถอยมา
มาทันไหมพี่นัท
มา
บนบนด้วยกันด้วยกันบนนะ
นะ
โอเคโอเคพี่ไป
ไม่ได้
คีร่าแข็งแน่ป่ารู้
หายนะล็อกซี่เติมนะ
ก็นั้นพี่มันไม่ได้
หายเลยหาย
ล็อกซี่เติมนะ
ระวังแอลนะ
เกียร์ได้ปะ
ตอนนี้ผมเล่นไม่ดีพี่ตัวติ
หายนะล็อกซี่หายอะไรไอ้พอเลย
ล็อกซี่อยู่บน
ระวังระวัง
อยู่กลางไว้แค่บนนะ
ปล่อย
ไอพี่มีฟิกนะเบลนี่มาปะ
ปล่อยอะไรก็ได้นะ
เดินบนอยู่
ปล่อยปล่อยเลยพี่ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
สามบนสามไอ้ไอ้ไอ้กลาง
โดนจับ
กันได้อยู่
อันนี้นติกันได้อยู่
เนี่ยเนี่ยติดไปแล้ว
กันได้กันได้
คิลานติดแล้วคิลานติดแล้ว
นะ
เอเอส่วนเดียวมันเดียว
เมียนตีนะ
คลิปกลางมีนะ
ไปไปไป
หายกลับหมดแล้ว
คัดได้นะคัดได้เคลียร์กลางไว้ได้ปะ
คลิปคลิปกลางไหนคลิปบนนะ
เอ้าเฮียไม่รีวะ
เอลซูซูมผมมีแท็บ
คิล่าบนคิล่าบน
ไหน
สลับได้นะเว้ยนานัดขึ้นเลยเดี๋ยวพี่เคลียร์ล่างให้ให้พี่สปีดดีกว่า
คิล่าคิล่าติด
ไปอยู่ไปอยู่
บนบนสี่ตัวมามาได้ปะ
เมียนติเมียนติ
ผมดิ เอามา
ต้องหายัดแล้วเดี๋ยวหา
หาบน
คิล่าอยู่ล่าง
คิล่าล่างเอ้ยบนเล่นได้นะ
บนบนสองบนสามบนสามบนสามพี่บนสาม
อ่ะบนแล้ว
ผสมผสมบนก็ได้นะ
ไม่ถมบนไม่ถมบน
เมียนตินะ
เนี่ยไม่มีติ
พี่พี่ผม อันนี้
ไอเรียเรียเรีย
พี่ไปนะพี่ไปนะ
ในอันเตะอันในอันเตะเข้าไปวงไม่ได้นะ
ผมโดนจับมันจับแล้ว
อันนี้ไปก่อนแล้วอันนี้ไปก่อนแล้ว
ล่างล่างล่าง
ได้ปะ คิล่ามานะ
เคลียร์กลางก่อนได้นะ
ถอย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  โอ้โหเฮียคิล่าเบิร์ดเหยียดแม่มั่วสับเดี๋ยวเกมนี้
หกพันแล้วคีร่า นั้นไม่ได้นะ
ให้ตายนะคิล่าสวย
คีร่าตายคีร่าตาย
ไม่ได้
สวยสวย
รอคัดกันนะ
มังกรได้นะ
อืม
แทบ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 เจ็ดดิ
คีร่ากดเกิดนะคีร่ากดเกิด
อันนั้นมังกรนะ ไอคีร่าคนเกิด
หน้าฟาฟ้าในคิล่า
ไอ้นี่อยู่นี่
ล่างแล้วนะ
เห็นผมเลือดน้อยว่ะ
ได้
คลิปบนนะคลิปบนไหม
พี่เคลียร์ทันอยู่มั้ง
ลีนะ
คลิปบนตัวน่าจะบน
ไอรีล่างนะ
ไอ้นัทไปเคลียร์ก็ได้
ฟ้า
คีร่าตีแดงไปแล้วมันทำมิ่งฟ้า
ผมเคลียร์บนนะ
โอเค
ระวังล็อกซี่จับนะ
ระวังเอลไซนะ
ไม่พูดไหม
ไปอยู่ไปอยู่
นั่นนั่นได้กับฟ้าฟ้าแล้ว
มีแท็บนะพุ่มหินนะ
บนสองนะบนสองนะ ขอเช็คครับก่อน
แอนเน็ต
มังกรมังกรมันตีมังกร
นี่มัน
มามาก่อน
เอาไวกันจังวะ
ให้คัดได้นะเว้ย
ไม่มาโซนเล่นเดี๋ยว
คัดเล่นบนนะปะสวยสวย ตีป้อมก่อนนะ
คือบนได้นะ
มาละปล่อยปล่อยปล่อย
เอาจะไป
เว็บหน้าเว็บ
อลิเติมนะ
รอมา รอตามมาทาง
เอาเอาดักได้ปะเกี่ยวดักได้
ได้นะ
คิล่าคิล่ามา
เดี๋ยวพี่เคลียร์กลางให้พี่เคลียร์กลางให้
คิล่าคิล่าคิล่า
ล่างติดแล้ว
เดี๋ยวพี่เคลียร์กลางให้
ไอ้คนมายัดคนก่อนนะคนมายัดคนนะ
อืม
เอลีมาเลยมา
คิล่าคิล่าคิล่าโดนจับผมจับผม
มาจับมาจับ
คีล่าคีล่าคีล่า
มาจับผมละ
จับแล้ว
อันนี้เจ็บอยู่อันนี้เจ็บอยู่
หลังหลังตันสองตันสอง
รับอยู่รับอยู่รับอยู่
รับหน่อยรับหน่อย
เออเออสูง
จะตายแล้ว
รีมา
เอลี
ผมถ่ายแล้วนะเอเลีย
เฮ้ยผมหลบหลบดาวได้
พี่ไปอยู่
เจ็บไหมเป็นเจ็บ
พี่กลับล่างนะ
โอเคดีนะ
โอเค
เอลีเจ็บมากเอลีเจ็บมาก
อุ้ย
พี่พี่กลับเลย
วนมาทันปะเดี๋ยวพี่ต้องหยุดบ้าน
น่าจะ
ทัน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 
ให้นะผมมาผมมาอันติสิบ
ทันตีห้าวิเนาะ
อันติ
มันมันมันไม่
เจ็บไร
ตายตายตาย
พี่ได้ล่างพี่ได้ล่าง
กระชากโดนกระชากโดนกระชากโดน
คิล่าคิล่ามากลางคิล่า
อ่ะ
ตายตาย ไม่ตายเนี่ย
ได้นะ
คิล่าเจ็บมาก
รีนะรีนะลองคีล่านะคีล่าก็เจ็บนะ
คิล่าครึ่งหลอดนะ
ตาย
กลาง
เปิดดานได้นะ
พี่ไปพี่ได้ล่างนะเดี๋ยวพี่ทำเว็บล่างอีก
ไปเลยไปเลย
ได้
เว็บ
ไอพี่กีฬาอยู่เลย
เอลีอยู่ล่างเอลีอยู่ล่าง
เบลเบลที่มาบนหน้านะเบล
สวยสวย ไอ้
กันน่าจะแตกนะ
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ให้กลาง
คิล่าเสียคิล่าลงไปล่าง
คีล่ายกล่างนะ
ฟ้าฟ้าตรงฟ้านะคิล่า
โอเคพี่ได้อยู่ฟ้า
เป็นมาเลย
นัดนัดเราเคลียร์อีกเว็บหนึ่งนัดเดี๋ยวเดี๋ยวถมกลางแม่งเลยพี่มีพี่มีฟิกอยู่
คิล่าลงมาแล้วคิล่า
เมียนติเมียนติมีหยุดบ้านนะมันหยุดบ้านไปแล้ว ยื้อเวฟไหมพี่
ถ้าโถมแล้วนะกลางจะปล่อยมังกรในกลางเลนกลาง
ตาย
อุ้ย
คิล่าเจ็บนะ
ไอ้เม็ดเราเจ็บมากนะ
กลับนะกลับ
มันมีจับนะล็อกซี่
มันมันไล่ซุปพี่มัน
พี่ได้อยู่นี่
คิล่ากวนตีแล้วนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพี่ได้ติดแล้วพี่มีฟิกด้วยจะเล่นบอก
ให้ผมกลับนะผมกำลังไป
ไถไถไถสูงฮะ
รอเมดรอเมด
เว็บหน้าดีกว่าเว็บหน้าดีกว่าเราไม่
เว็บเว็บล่างเราสูงนะ
คน
เล่นเล่นเล่นกลางได้นะหาเล่นกลางได้นะ
พี่เปิดแมปให้
มันจะมีคนมากันล่างคนหนึ่ง
ได้ได้ ไป ยัดได้นะ
เล่นได้นะ
คิล่าคิล่าคิล่าล่างแล้ว
เฮ้ยพี่มาดูดูดูหน่อย
ยัดนะยัดนะยัด
ผมปล่อยผมปล่อยผมปล่อย
เข้าละป้อมก่อนนะป้อมก่อนนะ
โฟกัสอยู่โฟกัสได้อยู่
พี่ถ่ายเอลสูพี่ถ่ายเอลสู
ผมโดนตันนะ
พี่โฟกัสข้างหลังพี่อะพี่พี่คัดหลังนะพี่คัดแล้ว
ล็อกซี่ล็อกซี่ กระชากโดนตาย
ไหวปะ
อันนี้นั่น
อันนี้อันนี้อันนี้เล่น
ไม่
เล่นอยู่สอง
อันนี้เจ็บมาก
กีฬาจะตายนะ
เอ้ยมีหยุดบ้านอยู่นะ
ถอยถอยถอย ค่อยเล่นนะค่อยเล่นนะ
ต้องแตกต้องแตก
ไม่แต่ว่าแต่มัน
ถอย
ตายว่าแต่ว่า
ออกออกเลยปะ
คิล่าติ
พี่พี่เอสเอสเอสมัน
คีล่าอันติหมดแล้ว มันเหลือจับกับสองนะ คีล่า
นัดนัดพอเลยนัดพอพอไม่ได้แล้ว เมื่อกี้พี่คัดหลังสองได้อยู่ปะ ได้อยู่มั้ง
เก็บเดี๋ยวเรามีมีบนนะ เราไปเก็บบนให้นะ เพิ่งได้แข่งอยู่
เปิดมังกรได้ เรายังมี debuff อยู่อีกสักแป๊บ
ติดดีบัฟอยู่
debuff หมดละ
ดึงออกมาก่อนก็ได้ เราเพื่อนก็ได้ ที่แรกขอบนอ่ะไอเลียนติแล้ว
ไอเลี้ยนติแล้วนะ
ถ้าถอยถ้าถอย
สวยนะ
ทีมผมเปิดมังกรอยู่นะ
คิล่าเข้าคิล่าครึ่งหลอดนะ
เดี๋ยวนี้พี่ฝากล่างเลยนะ
ไอเลีย
อืมอืม
ไอเลียเจ็บ
อันนี้ติดแล้ว
ไอลิเจ็บไอลิเจ็บ
ล็อกซี่จับแล้ว
ไอ้บนเข้านะ
แล้วพี่
บนเข้าเว็บหนึ่ง
พี่ไปอยู่ทันอยู่
เอากันล่างให้ เออเอ
มังกรมังกร
เดี๋ยวพี่ทำบนอีกเว็บหนึ่งนะ
เคล่ามาแล้วเคล่ามาแล้วเคล่ามีเวทนะ
มันมีแถบหัว L ขวาฮะ ไอ้มันโยกขึ้นบนนะตัวหนึ่ง ไอลิโอเค
ตีวิเมนติ อุ้ยเคล่า
อื้อหือ
ถอยถอยถอยนะถอย
ใจเย็นนะ
เต็มภาพวัดโทษ
อะไรพี่ รอรอรอเกิด
ปาดไม่เข้าเลย
บอร์ดพุ่มหน้าน่าจะมีนะ
ผมเก็บแล้วผมเก็บแล้ว
โอ้โหโดนจับอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยสภาพ
อันเนี้ยติอันเนี้ยติ
โทษเลยว่ะเกมนี้เล่นไม่ดีเลยเหี้ย
กลาง
ปิดป้อม
พยายามไปแล้วหลังก่อนนะ
ได้กันได้กันได้
มาดี
ไอ้มันลาละไอรีเจ็บมาก
นี่จะมา
ที่โชว์
สี่หนาใช่
เฮ้ยให้นัดมาหาล็อกได้นะเว้ยมาหาล็อกได้นะเว้ยเขาให้เล่นเขาให้เล่น
ที่เจ็บ
อันนี้ตาย
เฮ้ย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 
มาดามันเปิดดามันเปิดดา
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ผมต้องเคลียร์กลางวะ
นัดนัดล็อกเอฟสูนัดผมก็เอฟสูเอาดิ
ล็อกล็อกล็อกสวย เอา
เฮ้ยไม่โดนเอลสู
ล็อกแอน
เอาโดนแอนเนตเฉย พอพอพอเฮียเอ็กซิเดนโดนแอนเนตเฉย รั่วเลย
ไอ
รอรับอยู่นะ
เข้าพี่เอิร์ธนะ
มันจับมันจับแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยไหวนะเว้ยพี่มา
รอดไหมผมยืนให้นะ
เจ็บมากเจ็บมากผมปาไม่โดน
อ๋อ
ไหน
ห้าสิบวิเมนติ
ที่มีพลิก
มีอันตีนะกลางกลางได้อยู่
กีฬาดาบแดงเนาะ
โอ้โหไอสัตว์เอ้ย
อะไรวะ
เห็นแม่เอลสูอันติ
มันปลาฟ้ามันปลาฟ้า
ขาเขา
ตามมาทำไม
บนไม่ได้เคลียร์นะ
แข่งเกิดเกิด
พี่ลีนะ
ที่ด้านล่างที่ด้านล่าง ยี่สิบวิ
แม่เล่นอย่างต่ำเกมนี้ซูเปอร์แมน
รีบบน กลางสองโอ้ยกีฬา
มันมันจะเอา
ถ้าวีอันตินะ พอเล่น
มันไม่หรอก
ตาย ได้ตาย
ได้อยู่ดี
เดี๋ยวพี่ไปทำร่างนะปล่อยเลย
แล้ว
เบอร์นี้เราเคลียร์เว็บกลางแล้ว
อืม
ไม่เช็ครอเช็คกลางไว้ก็ได้
มันเปิดแล้ว
ปล่อยเปิดกลางไป
ไม่เคลียร์กลางละ
ทำเว็บสู้ไปเราไฟไม่ไหวอ่ะเด็กเกมแล้ว รอไฟขึ้นบ้านอ่ะรอพี่มีฟิกให้พร้อมเดี๋ยวพี่เล่นให้
โอเคโอเค คิดว่าขึ้นมาดับแดงชิ้นทาง ที่มีก่อเกิดแล้ว
ตอนตีบ้านเราเป็นโอเมนปะเกมเนี้ย
ไหวอยู่เบลนี่ก็ตีแรงอยู่
เราเราเล่นไฟเราเล่นไฟได้
รอรอรอคน
เดิน
เขาเปิดมัน
โน้ตซ้อมอ่ะ เดี๋ยวพี่เปิดให้นัดเดี๋ยวพี่เปิดให้เพชรค่อยโดดนะ
ต้องเคลียร์บ้างครับ
ใช่พี่
รอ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 
ขวาซ้ายน่าจะมีนะ
ปิดใจเย็น
ไปอยู่ไปอยู่ รอแป๊บรอ เอ่อโดดโดดได้นะ
ใจเย็นใจเย็นปิดบ้านก่อนได้ปะ
ไม่ทันแล้ว
เอ้ยล็อกล็อกสวยล็อกสวย
จากล่าจากล่าจากล่า
ผมได้ผมได้ผมได้คีล่าเกิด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 
ไอพี่ถ่ายพี่ถ่ายพี่ถ่าย
คีล่าแข็ง
พี่ถ่ายอยู่ พี่โฟกัสเอลสูให้พี่ไล่เอลสูให้
คีล่าตีนะ
ไปล็อกซี่ก่อนล็อกซี่ก่อน
ที่สุดแล้วนะได้แค่นั้นแหละ
ผมยืนนะ
คอยเล่นนะ เฮ้ยไหวนะเว้ยนะไหวนะเว้ยนะ
ตามมาตามมา
แข่งแข่งแข่ง
ดูดูดู
ไอเล็กก่อนไอเล็กก่อน
ตายตายตาย
สวยสวย
สวย
เจ็บมากเจ็บมากที่เรา
ผมเลนะผมเล
ระวังก๊อตระวังก๊อต
โอ้ยเดี๋ยวโดน โดนดาร์กตีตายอ่ะ
คีล่ามีเคียวนะ
โอเคโอเคมันเสียเกินหนึ่งครั้งนะ
พี่ล่าขายรองเท้าตาแล้วนะน่าจะชิวแล้วนะตีเก่ง
โอ้ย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 
เรื่องมัน
ตะคุบโดนกูตายเลยป่ะนะเมื่อกี้ เอ่อกันเวท โอเค ก็ ลองชิว
ล็อกชิลดีกว่าวะ
พี่เอาบูผมไปเลย
ครับ
กีฬาเลือดเต็มแล้ว มันเอารองเท้าออกนะมันออกดับแดงด้วย
สิบห้าวิเป็นติดอ่ะ
เดินกระเมดอยู่ ไปเปิดเอลซ้ายนะ
แต่เรื่อง เล่นได้นะ
แอนเน็ตแอนเน็ตแอนเน็ต
เฮ้ยอย่าปาตาย
คอยเล่นนะพี่มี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 ฟิกละ
กำลังไปนะใจเย็นนะรอ
ไอเอลซ้ายเอลซ้ายมันเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยหาเปิดได้นะโอ้แต่เอลซูเห็นแล้ววะ
ไอ้บนบนกดแล้วบนกด
กระเทือน เอลซ้ายมีนะ
พี่ทำเว็บล่างก่อนนะ
ล็อกซี่ล็อกซี่
น่าจะมีวอร์ดอยู่ข้างหน้า
บนนี่เว็บ
ไอ้มันจับ
เอ๊ะไอ้ตัวเจ็บไอ้ตัวเจ็บเล่นได้ปะ
กีฬาซ้ายนะกีฬามาซ้ายนะ
พี่มาอยู่พี่มาอยู่พี่มาอยู่
คีล่าคีล่าโดดผมคีล่าโดดผม
ผมก็คีล่าหน่อย
ไอ้โดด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 
ตายนั่นน่ะ
พี่มาอยู่
อันนี้เจ็บนี่เจ็บ
หลังหลังโดนผมหมดเลยหลังโดนผมหมดเลย
ไหวนะเว้ย พี่พี่ถ่ายให้
ตายตายเอลสูตาย
เลย
ให้ดูดูดูล็อกซี่หน่อย
ไอเลียนนั่นแหละนะไอเลียนตีละ
รอคีล่ามา
โอ้โหล็อกซี่จับ
จับผมโดนจับ ตายเลย
จับมันคูดาวเร็วเลยนะ
เคลียร์บอลก่อนได้ปะ
ได้ได้ได้
คีล่าออกแข็งนะ
มาได้
จับได้ปะ
ระวังนะ
ไม่มีไม่มี
ที่เริ่มมากลางทีมกลางมีเว็บหนึ่งนะ
กลางสองเวฟอะ
ไหวไหวไหว
เดินระวังเดินระวัง
พี่แค่เวฟนะ
เฮ้ยนัดด้านนั้นได้นะ
พี่แค่เวฟ
จับมันจับ
เฮ้ยมันแข็งแล้วมันเสียแข็งแล้ว
ได้อยู่
พี่มีล็อกชิลอยู่
เออรอกันบาร์ผมเกิดผมเกิด
ห้าวิ ที่หน้าตาย
เมียนติเมียนติ
เอ้าคีร่าเป็นไรตาย
แล้วป้อมยิงนะ
ไปเคลียร์บนนะ
แรง
ที่สองที่สอง
เอาซ้ายมีอ่ะ
ถ้าทำไปนั่งกลางกลาง
อย่างเบาเลยบาด
อะไร
บาดอย่างเบาเลย โอ้สองเวฟแล้วไปละ
ที่ละ ผมนี่หว่า
เพื่อต้องเปลี่ยนตัวสปิดว่ะ ต้องให้นัดไปสปิด นัดนัดรอทำเว็บล่างยาวๆเลยน้อง
เอาผมเอาไป
ปึ๊บ
เฮ้ยหาไฟไปก่อนได้นะเว้ย
อ่าไม่จับ
เอ้ยไม่อยู่นะ
โป๊งๆมาก่อน
อลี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 
ถ้าเปิด ไอรีไอรี อันไหนก็ได้อันไหนก็ได้
พี่ถอยดิ ถอย
ไอ้คิล่ามาแล้วนะอันติมาด้วย
คอยเล่นนะ
ระวังนะเขาล่อนะ
นะไปเด็ด
ของว่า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 
โซนก่อนโซน
มาเลย
อันติสิบวินะ
ตอนเดาไว้เฉยๆก็ได้นะ
ได้ตัวเราดักเล่นมันก็ได้นะ
ผมว่ามันจะโยก
ต้องเปิดมันก่อนเอ้ยโผล่สองนะ มันมีแท็บกัน
เวลาเห็นละ
เล่นมันยัดลงมานะ
มันจับ
จับจับ
คอยเล่นนะตรงนั้นไม่เล่นนะ ที่มาอยู่นะ
ที่ที่ล่า
ตัวดาเมจมันเป็นไอรีนะตรง
ล่า
ไอ้กีฬาไม่อยู่เล่นดิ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 
เนี้ย
ได้นะได้นะได้นะไอลีไอลีโดนไอลีโดน
พี่ไล่เอลสูให้พี่ไล่เอลสูให้
ไอลีเกิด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 ยัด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 ตาย
เอลสูฟิกเอลสูฟิกเอลสูฟิก
เดี๋ยวเราจะเรา
เราบอกเราบอกพี่
ดูตรงนี้หน่อย
ล็อกซี่ล็อกซี่เอ
คีร่าไม่
จบได้เนี่ย
เฮ้ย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 
ถอยแล้วก๊อตได้นะอย่าฝืน
สอรี่พี่
ก็ได้ ก็ก็
สติมีอะ
เอาเอาแหลกเอาแหลก
ผมแรกอ่ะหนึ่ง
เอ้ยมันจับมันจับ
พอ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 
โอ้โหเอาตายเลยว่ะ
อย่าฝืนอย่าฝืน
กลับนะต้องกลับมา
ตีทันบ่
เฮียไม่มี damage
ดาเมจมันทำไมมันเบาบ่
ไม่ถอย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 ป่ะถอยนะ
ไม่ทันแล้ววะ
เฮ้ยคีร่าตัวเดียวมันหลุด
ได้นะ
เอลสูด้วยนะ
ตาย
เอ้ย
ตาย
ตายเกิด
คีร่าเกิด
แล้วเกิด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 ยัดหน่อย
เกิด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 
เอ้ยมันเปลี่ยนเคียวปะ
ผมถอยแล้วนะ
ยังไม่เปลี่ยนเคียวนะ
พี่ไล่เอลสูพี่ไล่เอลสูนะ
กีฬาติกีฬาติ
มันไปหาพี่แล้ว
มันจับมันจับมันจับ
ล็อกซี่จับแล้ว
แม่งไม่ไหวแล้ววะ
กลางเคลียร์กลางเคลียร์ไปแล้ว
สัตว์ศูนย์เจ็ดอย่างกับซูเปอร์แมน
อืมผมจะได้เทมแล้ว
เรา
มัน
เราเล่นก้อนก็ได้
รอเกิด
กลาง
เกินไปว่ะเกมนี้เล่นยากสัตว์
ไม่ดูดูดูกันว่าสิบวิมันติ ตีมันตีมันตี
เปิดเปิดทันวะ สองหมื่นเจ็ดอะ
ไอ้สองหมื่นเจ็ด
เอ้ยมันมาโล
ล็อกซี่พุ่งหน้านะ
มาโลมาโล
นั่นนะ
เปิดให้ละ
อย่าดิ
ไม่ทัน
คอยเล่นนะคอยเล่นนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอรอก่อนรอก่อนรอก่อน ไอ้นัทสปีดล่างนะ ต้องเอา L สัก L อ่ะ
ต้องทำเวฟสู้แล้ว
ทำไปสู้มัน
อืมทำเว็บสู้เลย
ล่างเราสูงล่างเราสูงรอรอคนทำบนคน
ทำเว็บสู้แล้วรอคีร่าไปสปิดอะเราไฟแม่งเลย
ยี่สิบวิเมียนติ
ไอรี
ถ้าผมทำบท
เดี๋ยวก็อตก็ฟรีก็ฟรี
ระวังนะ
ตัวเคลียร์
โอ้ยเฮียก๊อปตีแรงของกูอีก
เออ
ช่วยลงมาหน่อยช่วยลงมาหน่อย
ระวังนะพี่
มาแล้วมาแล้ว
ดึงดึงดึงมาหน่อยดึงมาหน่อยพี่ทำเว็บล่างนะปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยฟรีเลย
ไอ้มันไฟห้านะนัดนัดนัดต้องมานัด
มันห้านะมันกลางกลาง
ไอพี่มีฟิก
มันจะเข้า
คีล่าเอาพุ่มแดงฝั่งแดง
ดูหน่อย ดูหน่อยนะ
คีล่าหินแดงหินแดง
ตีแล้วตีไม่ตี เล่นได้เล่นนะ
มันจับผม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  ได้นะได้นะ
ไอพี่ถ่ายหมดพี่ถ่ายหมด
ครับเอาครับคน
ผมเกิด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 
พี่ไล่เอลสุพี่ไล่เอลสุ
เฮ้ยเขียวอ่ะ
เอลสุฟรีแล้ว
ตาย
ไม่โดน
ไอ้คีล่าคีล่าดูพี่หน่อยพี่มีเกิด
เอ๊ะเอ๊ะอะไรอะไรอะไรตาย
พี่มีเกิดพี่มีเกิด
โอ้ไอริเคียวไอริเคียว
โอ้ยเหี้ยไม่ไหวว่ะ เรา damage ไม่พอใน fight late game อ่ะสวยแล้วน้องว่าละ โทษเลยว่ะไอ้เหี้ยเกมนี้พี่จริงต้นเกมอ่ะ
เกมหน้าเกมหน้า
สามเกมหน้าสวยแล้ว